มีทหารไว้ทำไม <laughs> ผมก็บอกเป็นคำถามที่ ที่น้อยใจมากนะ เป็นคำพูดที่ทำให้ทหารน้อยใจจริงๆแม่ทัพก็น้อยใจ ได้แต่เสียใจ ไปบนกับต้นเสา ไปตอบโต้เขาก็ไม่ได้ว่าเขาเป็น ไม่รู้ใครพูดคำนี้
ผมวันนั้นเขาถามว่ามีทหารแล้วได้อะไร ตอบไหม ได้อะไรไม่ได้เลย อย่างน้อยก็มีทหารได้คือทหารเขาเอาชีวิต ชีวิตเขาเนี่ยทุ่มเทรักษาแผ่นดินผืนเนี่ยห้าแสนกว่าเวทไว้ให้พวกหมาหมาหมาเนี่ยพูดอยู่ไง
แปดสิบ ปีผ่านไปประเทศไทยทหารมีไว้ทำไมมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กู